สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวกับอีหยังวะติ กินข้าวกับป่นปลาทูจ้าเพื่อนๆ ป่นปลาทูกับไอ้ขนมจีน ขนมเส้น บ่ทันได้ออกจากอันนี้ดอกพี่น้องเนี่ย ขนมจีน ขนมเส้น เอาไว้ข้างๆ มันบ่ได้จกออกแหมพี่น้อง มีไข่ต้มพร้อม แซ่บๆ นำกันเด้อเพื่อนๆ แล้วก็ผลไม้ก็มีอันส้ม บักส้ม ผลไม้ก็มีส้ม นั่นแหละ มากินด้วยกันเด้อเพื่อนๆ เด้อ มื้อนี้เช้านี้ กินข้าวเช้า กินอาหารเช้าจ้ะ อาหารเช้าของเราก็มีป่นปลาทูแซ่บๆ นี่ป่นปลาทูพี่น้อง ป่นปลาทู แล้วก็มีอันอิหยังอะ ไข่ต้ม แล้วก็มีดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำ แล้วก็มีอิหยังล่ะเนี่ย อันนี้เป็นมะเขือ แล้วก็มีกวางตุ้ง เออ กวางตุ้งจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าว กินข้าวแซ่บๆ นำกัน มือจะงอกจะแงกจะแงกจะงักอยู่อย่างนี้นะพี่น้องเอ้ย มา แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่มีหยังมากมายพี่น้อง เฮากินส่ำนี้แหละ เรากินแค่นี้เราก็อยู่ได้แล้วพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเลิศเลอเพอร์เฟกต์ โปรตีนก็มาจากไข่ มาจากไข่เด้อพี่น้อง โปรตีนนะ โปรตีนมาจากไข่เต็มๆ เลย เนี่ย ผลไม้ก็มีส้ม มีส้มก็มีแค่ส้มเนี่ย เมื่อเช้าเรากินกับฝาน กินกับป่นมะนาวไปแล้ว อันนี้ก็เป็นขนมจีน ขนมจีนก็ยังไม่ได้แกะตะกร้า แกะตะกร้าออกก่อน มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆ เด้อพี่น้องป้องปาย คู่ทุกคน โชคลาภก็บ่มีเลย ลูกหลาน น้องฟ้าธนพรก็ฝันเห็น ก็บ่ให้โชคให้ลาภเนาะ อีหยังบ่รู้ เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ อึ๊บ โอ้ย นี่ อ้าว นี่แกะแล้ว ขนมจีน ขนมจีนแม่วันลาคู่กับน้ำยาพระอภัย ถั่วงอกสาวพลคู่กับพริกป่นหัดฤทัย น้ำพริกคู่กับน้ำยา <laughs> อะไรนะ สาวร้องหาก็เรียกไม่ได้ เพลงสมัยแต่ก่อนพี่น้อง ข้อยได้ยินเพิ่นฮ้อง แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอามาจวดๆ นำกัน บ่มีหยังมากมายเช้านี้ กินแต่ละมื้อแต่ละเว็น มาจวดๆ จวดๆ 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 จ้า แซ่บๆ จวดๆ บ๊ายบาย ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมเลื่อน อย่าฟ้าวเลื่อนหนีเลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ยายแก้วหน่อยเด้อจ้า ซอยแยงซอยเบิ่งกันหน่อยเด้อพี่น้อง ฝากไว้เด้อ